มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราตีบอสอีกแล้วนะฮะ ห้าตัวตีไหวหรือเปล่า น่าจะไหวแหละ นะครับผม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตัวไป จัดการกับมันเลยนะฮะหวังว่าจะไหว ตีเข้าปะเนี่ยวะ ผมตีแทบไม่เข้าเลย อู้มันตีผมแรงมาก โอ้ยลดน้อยอะครับ โอ้ตายรัวๆเลย หมายถึงผมเนี่ยตายรัวๆเลย อะไรครับเนี่ย นางใช้ท่าไม่ตายเหรอ โอ้บอสนี้โหดว่ะ <coughs> โอ้โห บอสโหดจัด บอสโหดจัด ห้าคนไหวนะครับผม ตอนนี้เลือดเกือบครึ่งหลอดแล้ว ว้าว บอสป่าเถื่อนจังวะ อ่ะ เฮ้ย ผมไม่เหลือตัวเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผมตอนนี้ เหลือประมาณสองนาทีกว่านะครับผม โอ้ย โอ้โห โดนทีเดียวตาย โอ้ แย่แหละ ผมยัง pokémon ไม่เยอะไงตอนนี้อ่ะ เราเลยแบบลำบากด้วย โอ้ สู้เขาครับ สู้เขา จังหวะนี้สู้เขา โอ้ย ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ตายไม่นับครับตอนนี้ ตัว pokémon ตายไม่นับนะครับ เหลือหนึ่งนาทีนะครับผม โอ้ เดี๋ยวนะ นาทีไปเลยไปเลยไปเลย เอา เอาไป เอาไปกิน โอ้ ตายแล้ว โอ้ ก็จะตาย นะครับผม <coughs> ตีกันยาวนานเลยนะครับ ตัวนี้ ตีบอฐานไก่ โอเค สิบสามลูก ผมยังใช้เปลืองอีกไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวโย ตัวโตโต โตนะเนี่ย ตัวโตนะเนี่ย โอ้ วงแดงมาก เยี่ยม อุ้ย ปลายังไงวะเนี่ย ตัวมันโตวงก็โตแล้วเนี่ย ขอให้ปลาสวนนะ จังหวะที่ เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย สองทีได้เลยเว้ย เฮ้ย ได้เลย โอ้ ได้แล้วว่ะ ตัวแปลก ใช้คำว่าตัวแปลกเลยแหละของผมนะ เออ สองทีได้ฮะ ตัวแปลก ดูพลังก่อน อืม ดีฮะ ถ้าอัพเต็มแล้วก็ สามพันเจ็ด ได้อยู่ นะครับผม มีตัวต่อไป เฮ้ย มีกวางอีกแล้วเหรอ ทำไมมีแต่ตัวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวนะ เพื่อน เหลือกี่วิอะ ผมยังฟื้นคืนชีพไม่หมดเลย เหลืออีกสี่สิบสามวิครับ เอาง่ายๆนะ เราฟื้นคืนชีพตัวที่เราใช้เมื่อกี้ เออ ไม่เป็นไร ทุ่มทุนสร้างฮะ เออ ฟื้นคืนชีพหมดเลย จบ นะครับ มีสี่คนเหรอ รอบที่แล้วมีห้าครับ รอบนี้มีสี่ นะครับผม ผมเลือกเวลต่ำสุดเลย เราต้องเชื่อในฝีมือเพื่อนของเรา นะครับ เราต้องเชื่อในฝีมือเพื่อนเว้ย แต่จริงๆเรา โอ้ย ห้าคนแล้ว เยี่ยม นะครับ เราน่าจะได้ระยะเวลาเดินทางไกลอีกแล้ว ว้า จัดไป จับง่ายด้วยนะ อืม โอ้ย เราตายง่ายด้วย อุ้ย มัน มันตีผมแบบ สองสามทีตายเลยอ่ะ มันแพ้สายฟ้าว่ะ มันตีสายฟ้าไม่เข้า แล้วผมตีมันเข้าหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เข้าเลย ชาร์จใช่ป่ะ แอบชาร์จแน่เลย นะครับผม แก๊งนี้รู้สึกว่าผมมีเวลาเหลือเฟือเลยนะเนี่ย หรือเปล่า ยังมีเวลาเหลือเฟือ นะครับ ป๊าด คือตอนแรกผมจะตีอีกตัวนะนะ เออ แต่ทำไมได้มาตีกวางไม่รู้เหมือนกัน เห็นบอกว่ามันชดเวลาอีกสามชั่วโมงฮะ ประเทศไทย แต่ไม่มีใครชวนผมตีไง อันนี้คนจากส่วนมากจะเป็นคนต่างประเทศเลยชวนผมตีไอ้ตัวนี้เนี่ย เซอร์เนียสเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ โอเค ไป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  ไปเลยฮะ ตัวไหน เลือกตัวไหนได้ไปก่อนจังหวะนี้ ไม่สนหรอก ตายเกิดใหม่เดี๋ยวเราส่งกิฟต์เพื่อนเราก็ได้ของชุบชีวิต pokémon แล้ว จังหวะไล่ตีบอสตีก่อนฮะ จังหวะนี้หมาข้างบ้านก็ดังจัดเลยเฮ้ย โอ้กวนสมาทงสมาธิ จังหวะนี้คนกำลังตี pokémon อยู่ ไม่เข้าใจเลย โอ้โห ดังนะเนี่ย เจ้าของมันมาเลย เฮ้ย เหลือเหมือนเท่าเมื่อกี้เลยนะ เวลาแบบกลุ่มกิ่มมาก <coughs> เหลือเวลาสองนาทีครับ ประมาณสองนาทีกว่าๆโอ้ยช้างเรา มีตัวไหนใช้ให้หมดครับ ใช้ทุกตัวที่มี ที่พลังเยอะๆโจมตีเข้าไม่เข้าไม่รู้ก่อน นะ คือตัวเราน้อยไง เราตัวตัวตัวเลือกเราน้อยมาก ว้าว สู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับเพื่อน สู้ๆฮะ เหลือนิดเดียวแล้ว เหลือนิดเดียว อ่า ตาย ไปเลย ไปเลย จบพอดีมั้ย โอ้ ยังไม่ทันได้ใช้ skill โอเค จบแล้ว ครับ เหลือหนึ่งนาทีเอง เหลือหนึ่งนาทีโดยประมาณนะ นักเดินทางครับ เก้าพัน กิโล โอ้โห ไกลไปล่ะ โอ้ สิบเอ็ด ลูก พลังไล่เลี่ยกันมาก กับเมื่อกี้ อืม ไม่เห็นเข้าวง โอ้ อะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่เข้าวงเลยนะ อันนี้คือเข้าวงฮะ โอเค ยังไม่ได้นะ ไม่ใช่ skill ก่อน อืม โอ้โห วงเล็กจริงแต่มันเฉียงออกข้างฮะ เยี่ยมกระโดดหาพอดี แบบฟุกๆแต่ ยังไม่ได้ครับ กินไอ้นี่ไหม เอา เอาวะ โอ้โหยังต่อต้านวะเนี่ย อืมฮึ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยรอบนี้เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย จับยากเว้ยทีนี้เอาแล้วเว้ย ไอ้หยา อือหือ เหลือสองลูกเลยฮะ เฮ้ยเรียบร้อย เหลือลูกเดียว โอ้ไม่ติดเยี่ยมไม่ติดอะไรเลย โอ้โห โอ้ย ใจจะขาดแล้วเว้ย คือ มันยังได้อะ เออ ยังได้อะครับ อืม <laughs> นี่สามพันเจ็ดเหมือนกัน โอ้โห เอามีคนมีการตีบอสที่เกิดขึ้นฮะเดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวนี้แหละเราต้องการ นะครับผมบอสตัวนี้แหละเราต้องการอยู่ นะฮะ คือจริงๆอ่ะเราจะตีตัวนี้แต่มีคนชวนตัวอื่นมานะฮะ ไม่พบรหัสกลุ่มชิบหายแล้ว ไม่ตีกันแล้วเหรอคนไม่ครบหรือยังไง <coughs> โอเค ตัวนี้อะไรบวกอะไรเนี่ยได้วิวัฒนาการเนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตีบอสตีบอสเอาตัวเดิมอีกแล้วเหรอ เอาตัวเดิมเลยสามตัวสามสามซ้อนเลยเหรอ สามซ้อนจัดไป สามตัวซ้อนตัวเดียวกัน จัดไปอย่าได้เสียตอนนี้มีสมาชิกอยู่สามคน เดี๋ยวครับผมชุบชีวิตก่อน เยอะจัดเลยชุบชีวิตเนี่ย เวลายังมีฮะเราชุบชีวิตก่อนนะ ชุบได้ชุบก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวนะ พอดียาเยอะด้วยมันรกตัวด้วยเราไม่ต้องลบทิ้งนะ โอเคชุบชีวิตเรียบร้อยฮะ เราจะเบิ้ลตัวนี้สาม สามตัวซ้อนเลยเหรอ นะครับเมื่อกี้แบบใจหายแล้วว่าจะติดหรือไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันตัวนี้นะครับเดี๋ยวสามสิบวิสุดท้ายนะ สามสิบวิแบบสี่คนเนี่ยก้ำกึ่งมาก ก้ำกึ่งมากจริงๆนะ ว่าจะแบบไหวหรือเปล่าอ่ะ แต่ไม่มีคนถอยเลยนะ สี่คน แล้วผมไม่เห็นด้วยว่ามีใครบ้าง สี่คนเขาโหดเปินไหนวะ เขาจะเอาอ่ะห้าคนพอดีโอ้โหมาแบบทันเวลาครับห้าคน ห้าคนกับบอสตัวนี้ ผมตีไม่เข้าเลยมิวทูมิวทูตีก็เข้าแน่เลย เขาเขาเอามิวมิวทูมากันหมดเลย ผมยังไม่มีอะมิวทู เขาเอา pokémon สายฟ้ามาว่ะ ซึ่งผมไม่มีอะดิมีน้อยมากครับเป็นตัวธรรมดาหมดเลย นะครับผมใครดูคลิปผมอย่าเพิ่งด่าผมนะ เออเราเป็นเด็กใหม่ เด็กใหม่ที่เพิ่งมาเล่น เออ นะครับเพิ่งเลเวลสามสิบเอง เอาจริงๆแถวบ้านผมไม่มีเสา เออไม่มีเสาเนี่ยคือแบบเสาน้อยมาก มีกระต่ายร่างเมกาครับเมื่อกี้ พัฒนาร่างเมื่อกี้ใช้ยี่สิบ โอ้กระต่ายตาย นี่เราเหลือสามนาทีนะเนี่ย เหลือเยอะนะเนี่ย ห้าคนช่วยได้เยอะครับ อ่าตัวผมหมดใช่ไหม โอเคกลับเข้าสู่สนามแข่งขันครับ โอ้โอ้ไม่ อย่าเพิ่งทำร้ายผม ใจเย็น เหลือสองนาทีครับผม บอสตายทันแน่นอน เพราะว่าเพื่อนเราโหด เรียบร้อยฮะ โดนกำจัดไปเลี้ยวนะครับ เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันตอนจับอีกแหละ นะฮะลุ้นตอนไหนไม่รู้ลุ้นตอนจับนี่แหละ นะครับ <coughs> โอเค ได้กี่อันนะสิบสอง สิบสองลูก เขามันสีสวยจริงๆ อืมผลไม้นี่มีหกนะครับ อืม อืม ไม่เยี่ยมนะ โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันแค่วอร์มครับ แต่อย่าวอร์มเยอะนะ เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยวอ่ะ จับได้แล้วแต่ว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตรงจับได้แล้ว เออ แต่มันเบี้ยว นี่โห ตัวนี้พลังเกือบเต็มอ่ะ นะครับ โอเค เราก็จับได้ โอ้อัพเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผม มาโต นะครับ เลเวลสามสิบเอ็ดกับเขาแล้ว นะครับ จับ pokémon มืดห้าสิบตัว โอเคฮะ คลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผม เรายังเล่นอยู่นะ หลงมาเล่นมาหลังแต่มานะครับ